บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสได้คุยกับท่านนายกรัฐมนตรีผมคุยเรื่องข้าวนาปังก่อนลำดับแรกเลยไอ้เงิน1,000เนี่ย มันวันนี้ช้าเวลามาเนี่ย5 เดือนครึ่งแล้วผมก็บอกท่านนะท่านนายกก็เลยถามว่าแล้วกรอบระยะเวลาปกติเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ กว่าเงินจะไปถึงธกส.เนี่ยผมก็รายงานท่านว่าประมาณ2 เดือน ท่านก็เลยสั่งเลขาท่านบอกว่าเดือนหนึ่งต้องจัดการให้เรียบร้อยเดี๋ยว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศหลายคนรอคอยติดตามมาตรการช่วยเหลือจากทางภาครัฐทั้งเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังที่ล่วงเลยมาหลายเดือนแล้วนะคะแล้วก็เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีที่รอคอยการช่วยเหลือมาตรการจากทางภาครัฐล่าสุดค่ะในส่วนของความคืบหน้าในการดำเนินโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังปีการผลิต 2568 ไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนไม่เกิน 10 ไร่นะคะซึ่งตอนนี้นะคะได้รับทราบปัญหาแล้วก็รายงานจากหลายภาคส่วนแล้วและจะดำเนินการเตรียมเสนองบประมาณในลำดับต่อไป
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องประชาชนคนอำเภอพรหมพิรามและก็พี่น้องประชาชนคนอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับผมนพพลเหลืองทองลาลาครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2เพื่อไทยพิษณุโลกคนพรหมพิรามครับอย่างนี้นะครับเอาเรื่องข้าวก่อนเลยเนาะนะครับทุกคนคงได้ยินใช่ไหมครับที่ทางอนุการตลาดเนี่ยนปข.ฝ่ายการตลาดพี่ชัยนิริตพันธ์เนี่ยพี่ชัยกล้วยเนี่ยนะครับ ก่อนที่แกจะออกเนี่ยแกก็ได้ประชุมและมีมติว่าสำหรับนาปีเนี่ยนะครับจะช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยนะครับไร่ละ 2,000 ผมก็โอเคไร่ละ 2,000 นะครับ ส่วนจากกี่ไร่นะครับณตอนนั้นก่อนนะครับส่วนจากกี่ไร่จะ10ไร่มี2เงื่อนไข10ไร่หรือ25ไร่เนี่ยนะครับ ต้องให้คณะใหญ่เขาจัดการนะครับแกก็เสนอไป ผมเองผมก็เสนอไปในส่วน25ไร่เหมือนกันนะครับแต่ผลปรากฏว่ามาหั่นเหลือ 1,000 พอวันที่26มิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยนปข.คณะใหญ่ประชุมผมผิดหวังมาก นอกจากไม่ให้ 2,000 แล้วเนี่ยนะครับ แล้ว 1,000 ยังมาแยกย่อยว่า500จ่ายตรงให้กับเกษตรกร อีก500ซื้อปัจจัยการผลิตผ่านธกส.ผมไม่เห็นด้วยในประเด็นการอย่างนี้ ลดจาก 2,000 มาเหลือ 1,000 เนี่ยผมก็ ไม่ชอบใจละนะครับก็พูดกันตามตรง แต่ไอ้นั่นน่ะแย่ที่สุดเนี่ยคือไอ้ 1,000 แล้วมาแยกเป็น2ส่วนเนี่ย500กับ500เนี่ยก็สรุปแล้วเนี่ยนะครับก็คือผมเองเนี่ยได้มีโอกาสได้คุยกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับบอกคุยกันกับท่านนายกผมก็พูดตรงไปตรงมานะครับก็ไม่ได้อ้อมค้อมคือเรื่องของเรื่องมันก็เริ่มจากวันอังคารที่มีการประชุมพรรคแล้วนะครับผมคุยเรื่องข้าวนาปังก่อนลำดับแรกเลยไอ้เงิน 1,000 เนี่ย มันวันนี้ช้าเวลามาเนี่ย5 เดือนครึ่งแล้วผมก็บอกท่านนะท่านนายกก็เลยถามว่าแล้วกรอบระยะเวลาปกติเนี่ย จะใช้เวลาเท่าไหร่ กว่าเงินจะไปถึงธกสเนี่ย ผมก็รายงานท่านว่าประมาณ2 เดือน ท่านก็เลยสั่งเลขาท่านบอกว่าเดือนหนึ่งต้องจัดการให้เรียบร้อยเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลัง ส่งข้อความจะบอกทาง ทีมงานท่านนายกว่าให้นำเรียนท่านนายกด้วยว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งเนี่ยที่ผมเคยพูดนะครับว่า ปกติเนี่ยคือ2 เดือนนะครับจากอนุนบข มานบขแล้วก็ไปคณะรัฐมนตรีใช่ไหมครับแล้วก็ต้องส่งไปที่ธกสเนี่ย2 เดือนแต่ถ้า เราสามารถย่นระยะเวลาได้นะครับก็คือว่าอนุนบขเนี่ยให้ประชุมตอนเช้าอย่างที่ผมเคยพูดบ่อยๆนะครับในเรื่องของการประหยัดห้วงเวลาแล้วบ่ายเนี่ยให้นบขคณะใหญ่รอรับลูกเลย อย่างน้อยเนี่ยขั้นตอนตรงเนี้ย เชื่อไหมครับว่ามันย่นเวลาได้เป็นเดือนเดือนกว่าก็สรุปแล้วเที่ยวนี้ก็จะใช้เงินอยู่ทั้งหมด ประมาณ 7,100 ล้านนะครับเคลียร์นี้ให้เรียบร้อยเพราะมันนานมากแล้วต้องเห็นใจแล้วราคาข้าวก็อย่างนี้ด้วยอะไรด้วยก็ นายกเขา โอนตระหนักมากนะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยนายกก็ยังเชิญมีผมแล้วก็มีที่อยู่ที่คุกคีเรื่องเกษตรเนี่ยนะครับ5-6 คนก็ขึ้นไปคุยต่อวันรุ่งขึ้นแล้วก็คืออย่างนี้สรุปอย่างนี้เลยนะครับ ข้าวนาปังเนี่ย <coughs> ผมกล้าที่จะกำหนดเวลาเที่ยวนี้นะครับผมกล้าที่กำหนดเวลาเพราะว่า ก็ เนี่ยครับเต็ม2รูหูเนี่ยนะครับก็คุยกันแล้วอะไรกันแล้วนะครับก็คือประมาณ1 เดือนนะครับประมาณ1 เดือน นับจากนี้ไปเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยคือธกสต้องพร้อมที่จะจ่ายเงินแต่ว่าไอ้ส่วนที่ว่าธกสจะนัดแต่ละที่วันไหนอะไรยังไงอันนั้นเนี่ยรัฐบาลคงไม่ได้ไปก้าวก่ายนะครับเป็นหน้าที่ของธกสเนี่ยที่จะต้องไปกำหนดเอานะครับอันนั้นเป็นการบริหารงานภายในธนาคารนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยคือตอนนี้ต้องเร่งเงินให้ถึงให้ครม.อนุมัติ การจ่ายเงินนะครับแล้วก็ถึงธกสอันนั้นเนี่ยผมถือว่าจบเรื่องของรัฐบาลละนะครับผมแน่ใจเที่ยวนี้นะครับว่า1 เดือนนับจากนี้ไปเนี่ยธกสจะต้องพร้อมจ่ายให้กับพี่น้องนะครับผมก็พยายามถึงที่สุดนะครับผมไอ้ช่วงที่ผมหายเงียบไปเนี่ยผมเองก็มีเรื่องนี้เรื่องข้าวเนี่ยนะครับที่หนักใจผมเองก็ต้องขอโทษแทนพรรคด้วยนะครับแทนรัฐบาลด้วยที่ทุกอย่างล่าช้านะครับ
ร่วมแสดงความยินดีด้วยสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ เงินสดจะถูกโอนตรงเข้าบัญชี คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ